หนาวหรือไม่หนาว
안 나와.
<laughs> อันหนาวนี่ก็ไม่หนาว
왜 나?
อืม
엄마,
สิ응?
빼봐.
야, 이따가 차, 차, 동차.
안 그래?
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนแม่ทำให้
어, 이거 와. 저거 는 뭐야?
오, 사람 없어?
바닥 있어?
응. 문 안 열어.
뭐야, 안 열어?
네. หนาว
엄마,
หนาว
손 줘봐.
어우, 차가워.
안 차가워.
차가워.
안 차가워.
인도기손 차가워.
안 차가워.
วันนี้เราสองคนแม่ลูกออกมาตามหาร้านขนมปังที่กำลังดังตอนนี้ในเกาหลี แล้วเราสองคนก็หาจนเจอห่างจากบ้านประมาณแปดกิโลใจเอาคักแม่กับลูกก็ได้
이? <laughs> 먹으면 안 돼요, 이거는요.
ขนมปังร้านนี้ต่างจากร้านอื่นๆยังไงนี่ก็เป็นคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเราเช่นกันก่อนที่เราจะได้มาชิมของจริงที่ร้านเข้ามาในร้านก็หอมเตะดังทวนทวนสั่งเรียบร้อยลูกค้าสามารถเลือกไซส์ได้ด้วยนะ
และ ยัง หลังจาก
เขาจะตัดให้เราแบบนี้ช่วงเวลาขนมปังออกจากเตา
เขาจะมี
เวลาช่วงตัดขนมปังใช้เวลากี่นาทีกี่นาทีต่อปอนด์ขนมปังปอนด์ละ
ขนม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วอน ครึ่งปอนด์ก็มีนะ หกพัน วอนนี่กะว่าจะมานั่งกินชิวๆกับลูกสองคนที่ร้าน
วันนี้
แต่คนแอบเยอะไม่มีที่นั่งได้พากันซื้อแบบหิ้วกลับบ้านขนมปังมาหนึ่งปอนด์กับแยมสองกระปุกแอบติดใจแยมรสมะม่วงคือบักม่วงกวนบ้านเฮาคัก
ก็เลย ได้ขนม
뭐 먹고 어떡해?
ไหนๆก็ได้ออกจากบ้านเลยพาลูกแวะช้อปปิ้งสักหน่อยเดี๋ยวนายจะเสียใจว่าออกมาแล้วไม่ได้อะไร
엄마, 이거 낸님 보고 탈까봐.
응?
이거 낸님 보고 탈까봐.
아, 진짜요?
응, 이거 낸님 건가 봐.
음,
응.
음, 되게 많아.
어, 아이스크림가 봐? 엄마,
응?
이거 삐, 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 엄마 이렇게.
นั่นอะไรโอ้ยไม่รู้
ย่างวนมาหม้องเก่าหารอบแล้วจักสิเอาอิหยังแหน่หันหน้าหันหลังผู้พาย่างนำก้นก็จนวินบอกว่าสิเอาก็เอาเด้อคันบ่เอาสิพาเมือละเด้ยังคงย่างเป็นอีเกิ้งเลิ่งเล่อจักสิเอาอิหยังแหน่เพราะว่าตัดสินใจบ่ได้ของเล่นหลาย
จนได้ ก็
할매, 이거는, 저거는 털!
음, 돈 없어.
털 있지?
<laughs> 괜찮아. 이거는 아니야.
있지?
아니야.
엄마, 엄마, 저렇게 해봐. 있 지?
음, 음, 음.
있지? 털 있다. 어떠지? 저건 어찌? 엄마, 저거 봐봐.
음.
반도 있다.
이거는 좋아해?
응.
여자 애니ใช่ไหม
어, 반도 있다.
이거?
응.
엄마 하나 하나.
하나?
어떤 거?
เดินวนไปเวียนมาอยู่แถวรถบังคับประมาณ สี่ห้ารอบจนมาจับแล้วจับอีกแม่ตัดสินใจถามอยากได้อันนี้ใช่ไหมตอบว่าแม่นแม่นค่อยเล่นได้อันนี้นะเพิ่นว่าวนหลายรอบก็เลยบอกว่าเอาหยิบเอาซะสนะอันนึงฟ้าวหยิบใส่ตะกร้าจัดแจงเองใจว่าซื้อแล้วแม่ก็เลยถามบักหลาพ่อบักหลาสิบ่จ่มบ่ลูกของเล่นบักหลาหลายแล้วรถบังคับอยู่บ้านก็มีแขนชานาแขนชานาบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า
เห็นยัง ตัดสินใจ มี 많이 사서 안 돼. 빨, 가.
엄마.
응. 빨.
ความพีคอยู่ตรงนี้เทิงคิดอีโตนซาดหิ้วตะกร้าอ้อมไปอ้อมมาสงสัยสิคิดขึ้นได้ว่าพ่อสิจ่มแต่เว้าอยู่คนเดียวว่าอันเดอันเดอาป้าหัวนัดซ้อว่าซั่นบ่ได้อีพ่อสิโกรธว่าซั่นเว้าแล้วฟ้าวแล่นเอารถไปคืนไว้หม้องเก่าก็เลยถามว่าเอาเป็นหยังคือเอาไปไว้บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังซื้อแต่ขนมอันเหลืองๆนี่ก็ได้ดอกพ่อสิด่าเพิ่นว่าคิดอีโตนซาดลูกในใจเอาเอาแต่เจ้ามักหั้นล่ะซั้นน่ะเฮาก็มาเมือบ้านอันยองฮาเซโย
ได้ยิน บ่ได้ แม่ ก็